เกมนี้มันสอนว่าได้แรกๆไม่มีผล
ไม่มีผลอะไร
ต้องไปได้ตอนท้าย
6ได้
ยัง ไม่มันโกง ช้า
Wow.
เอา
ไอ้เหี้ยขอให้ไม่โดนนะ
Headshot.
เร็วเร็ว
เร็วเร็วได้ออกมาเร็ว
กติกาของเกรียนวัดดวงในวันนี้ก็คือ ให้ผู้เข้าแข่งขันโอนอยออกกัน ใครแปลกประหลาดคนนั้นรอด จนเหลือ2คนสุดท้าย ให้เป่ายิงฉุบกัน ใครแพ้ต้องแต่งหน้าออกไปซื้อของ
พึ่งพระนะโม
โดนซะ
ใส่แล้วรู้สึก
จำไว้ว่าบ้านกู
ใส่แล้วรู้สึกขาด 4 5 ครั้งต่อ
โดนซะไอ้สัตว์
เกรียนวัดดวง
ปั๊บมาตอนแรกมา
เกมเดย์ EP นี้นะครับ
ใช่ใช่ ถูกแล้วมันถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เกมเดย์ EP นี้นะครับใครแพ้โดนแต่งหน้าไปซื้อของจับเวลา2 นาทีไป
ใครแปลกประหลาดดึงเข้าหาตัวเองไง
เออ
ถูกไหมเดี๋ยวงงกัน1 2เดี๋ยว
โอ้
1 2
แล้วจีก็ต้องออกดิ
โอ้น้อยยัง โอ้น้อยออกเดิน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 
น้อยออก
เดิน
ออกออกไปไอ้โอ้
กูไม่อยาก
2 3
เฮ้ย
4 5 6ได้
ยัง
ไม่ใช่
ไม่สอง
มันหลอกสอง
ไอ้บอลรอด
รอดแล้ว โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ยเยอะ
โอ้ยกูชอบเลยแบบนี้ว่ะ
โอเครอบที่2นะครับตอนนี้คือคนที่รอดคือโบ๊ทคือรอดแล้ว
มือสั่นเลย
เล่นอีก3ตา
เวลา2 นาทีเหมือนเดิม
โอ้น้อยออกโอ้น้อยออก
เอาโอ้น้
อยออกโอ้น้อย
ขยับเพื่ออะไร
เอาให้ออก โอ้น้อย
โอ้น้อยออกโอ้น้อยออก
โอ้น้อยออก
จะมีโอน้อยไหมเอาก่อนโอน้อยด้วย
ได้หมด
เอา
ขอให้เป็นคนนะ
เฮ้ยมาจะ20 วิ
20 วิสุดท้าย
เอาได้อีก
10 วิ
ได้
เท่าไหร่
เท่าไหร่แล้วเหลือแล้ว
5 วิ 5 วิสุดท้าย
เอากูได้
2
เอากูได้
เฮ้ย
ไอ้เจ๊
ขนลุกว่ะ ขนลุกว่ะ
เกมนี้มันสอนว่าได้แรกๆไม่
ต้องไปได้ตอนท้าย อันนี้รอบที่3นะครับ2รอบที่ผ่านมาคือโบ๊ทกับมุกออกไปแล้วตอนนี้เหลือ3คนคือจิตังแล้วก็ปอมพร้อม1 2 3
ไป
ช้าเลยสัตว์
ใจเย็น เฮ้ยโอลาไม่เอาอยู่ไหนโอลาไม่เอาอยู่ไหน
ไม่ได้เฮ้ยไอ้สัตว์
โกงโกงอ่ะ
โกงนะโกงโดนนะ
ไม้ตายอ่ะตัง
ยู ตากูแล้ว ตากูแล้ว ตากูแล้ว
เหลือนาที
59 วิ
คิวเพชร
ไม่ใช่
บริษัทเก่ากู เร็วเร็ว
30 วิ
20 วิ เอา อย่าพึ่งดีใจเร็วเร็ว20 วิแล้ว
เร็วเร็ว
เร็วเร็วได้ออก
ไป กู
ไป
จัดเลยอ่ะ
อยู่ที่กูอยู่ที่กู
ไม่เอา
ไปหมดแล้วอยู่ที่กูไป
ไม่ได้ไม่ได้ตัง
ไม่ได้ไม่ได้
อย่า
อย่าคุณแบเบอร์คุณแบบไม่ออกเลย
เอาเดี๋ยวจะปรับเวลาเป็น1 นาที
เมื่อกี้ฟาวเอาใหม่เอาใหม่
เอาอะไรวะ
มา
1 2 3
เนี่ยดู
ได้
เอา
โอ้ดีใจมากอย่างนี้
งอกไปเลย
มา
เร็วเร็วเร็ว
เลย
อยู่ใต้แอร์มึงแตกได้ไงวะ
20 วิ
ใช่20
วิทำกู
อย่าเพิ่งจ้วนมาโอ้นายเอาโอ้น
โอ้ยออก
10
แล้ว10 วิสุดท้ายแล้ว
ไม่มันโกงช้า
เอาเอา
ห้า
มันดึงไว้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 
แล้ว
มันดึงไว้
แล้ว
เมื่อกี้คือพี่ปอมฟ้านะครับผม
เอาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาใหม่อีก 20 วิสุดท้ายเดี๋ยว
เอา20 วิสุดท้ายเหรอ
เดี๋ยว
เออ20 วิสุดท้าย
เอายัง
หนึ่ง
สอง
ไป
โอ้น้อยออกโอ้น้อยออก
โอ้น้อยออกโอ้น้อยออกโอ้น้อยออก
โอ้น้อยออกโอ้น้อยออกโอ้น้อยออก
ออก
10 วิสุดท้าย
เอ้ย
9 8 7 6
ออก
5
ออก
เนี่ย
3 2 1
เฮ้ยนี่จ้า
แล้ว ไอ้เหี้ยมันถูกแล้ว
เอาไปเอาไปเอาไป
บอกแล้วดวงดวงดวงอ่ะ
พูดเลย
อยู่ที่ดวงอ่ะ
จริงๆพวกมันโกงนะ
ใช่โกงถ้าดู VR เราออกไปตั้งนานแล้วเอาไหม
เฮ้ย format เลย format ฟุตที่ถ่ายมาเลยกูว่ามันไม่ค่อยดีแสงไม่ค่อยสวย
มันไม่คอนแบบ continue อะ
พวกมึงรู้สึกไง
พวกมึงเล่นกันเลยตอนนี้
เรื่องจริงเรื่องจริง
เนี่ยดำคู่
พึ่งพระนะโม
โดนซะ
ใส่แล้วรู้สึก
จำไว้ว่าบ้านกู
ใส่แล้วรู้สึกขาด
อยากเล่นเหรอ
ใครได้5เป้าก่อน
รู้สึกหน่อยไหมเรา
ชนะ มือไว้ข้างหลังครับ1 2 3มาแล้วครับ1เป้าครับ
เฮียเฮียแล้ววะ
1 2 3
เอาเว้ย
2เป้านะครับ
หรือเป็นเพราะค่อย
อ่ะมือค่อยหลังครับ1 2 3
ฉันแพ้ก็หมดทุกทางแล้วเธอไม่ต้องพยายามแล้ว
เกรียนวัดดวง
โดนแน่สัตว์
อุ้ยนี่3เป้าแล้วโอกาสยังมีอ่ะ
เมื่อไหร่จะชนะทีเดียว5 รอบ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงพูดถูก
มึงอาจจะหัวเราะทีหลังดังกว่า
ดังเฮียเสียงเริ่มแผ่ว
พร้อมครับ1 2 3
โอ้ยจีเว้ย
ของแท้จริง
ของจริง
กูอยากเลิกเล่นแล้วอ่ะ
ถ้าจีเอาพาให้ตังของได้ป่ะอยากรู้ว่า
อ่ะอยากรู้
แพ้แค่ไหนอ่ะ
อ่ะ
ลอง
4 5 ครั้งต่อ
โดนได้สัตว์
รู้สึกดีขึ้น
เรามาบอกดีกว่าว่าแต่ละคนจะออกอะไรโกหกหรือไม่โกหก
challenge พี่กูออกอะไร
กูจะออกอะไรกูให้มึงพูดก่อน
ออกกันไกล
เอาจริงไกลตังอะไร
ออกกันไกล
มันโกหกแน่ๆถ้ากูออกค้อนเป็นไงมันออกกระดาษ
ก็จบไงมึงโดน ไอ้เหี้ยไม่ยากเลยคำตอบไม่ยาก
ถ้าตอนนี้มีเครื่องวัดหัวใจว่าตั้งเต้นแรงมาก
กูออกกันไกลเหมือนกันกูอยากรู้ว่าตาเนี้ยมึงจะโกหกกูเปล่า
คู่เว้ย
มึงจำไว้เลยนะ
ไกลคู่
ถ้าเกิดมันออกเสมอปุ๊บแสดงว่ามันไม่โกหกแต่ถ้ามันออกค้อนปุ๊บ
มึงก็โดนไง
แต่เชื่อเหี้ยแม่งไม่ได้เยอะแล้ว
ไม่รู้ก็วันนี้มันรอดไง
มา
เอาละ
มา
1 2 3ดีใจอะไรเสมอ
ไอ้เหี้ยต่อชีวิตกู
เอางี้ป่ะหันหลังให้กันเป่ายิงฉุบหันหลังเดี๋ยวพวกกูเฮกันเอง
นะ
เกรียนวัดดวง
เรียบร้อย 5-0
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
A few moments later.
ไปเราไปดูคนโดนเกมนี้กันนะฮะบทลงโทษก็คือแต่งหน้าปากแดงๆ
จะไว้ใจได้กา
หามึงอ่ะ มั่วแล้ว
เกรียนวัดดวง
ครับปลาหมึก300ผมก็สวยอยู่นะ สวยไหมผมสวยไหมสวยไหม เอาปลาหมึกขายไงครับพี่
ไม่จะไม้35 300จ้ะ
พี่อยากหั่น ผมกลัวผมอะ300 100เฮ้ยไอ้น้ำแข็งใสก็น่ากินนะเอาไงน้ำแข็งใสน่ากินนะ ขายไหมครับร้านนี้
ขายครับจะหมดแล้ว
ขายนะครับ จะหมดอะไรผมเพิ่งมา มีอะไรบ้างครับ
เหลือ สับปะรด ขนมปังแล้วก็ถั่วแดง
อยากใส่ใส่เลยครับ ตอนนี้ผมอยากกลับบ้านแล้ว อันนี้ หน้าพี่แต่งสวยไหม สวยไหมสวยไหม
เอาความจริงหรือพูดกัน
เอาความจริงก่อนเอาความจริงก่อน
ไม่
อ๋อไม่สวย
ไม่เหลือเลย
เฮ้ยน้องเขาชอบ หน้าตาหล่ออยากจีบอ่ะจีบได้ป่ะคะ จีบได้ป่ะ มีแฟนหรือยังเราอ่ะ หอมแก้มได้ป่ะ ไม่ได้ ห่วง
พี่ตัง
เรียกชื่อดังที่หายเลยเนี่ย แม่ง พี่ย่างไวๆหน่อยผมอยากบ้าน
ย่างช้าๆหน่อยก็ได้ไฟไม่ค่อยแรง
เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ส่งแก๊ปดีกว่า เขินแล้วเนี่ย
ไม่รี
ไอ้สัตว์จำชื่อ จำเบอร์ได้
จำได้
ใครแต่งหน้าให้คะ
อ๋ออันนี้ผมแต่งเองนะนี่ไปเรียนมานะเนี่ยจากเมืองนอก เป็นไงมันเป็นยังไงการเขียนคิ้วหรืออะไรเงี้ยการปัดแก้มพี่สามารถแนะนำผมได้นะ
มันดีแล้วค่ะ
จริงๆจริงๆเอาจริงแล้วแบบพี่กับผมอะ skill การแต่งหน้าของพี่เองน้อยกว่าผมเยอะเลยนะ อย่างน้อยกว่าหนูอีกเยอะเลยนะคะ
หนู
เนี่ยพี่ต้องปัดประมาณนี้จริงๆแล้วอะ อย่ามาแอม
กลับไปก่อนนะ
อ๋อใส่
พี่คนสุดท้ายแล้วพี่เอาไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไปเลยแต่ว่าพี่จ่ายเงินไปแล้วดิ เรียกว่าคืออะไรจะบอกว่าฟรีเหรอ
แล้วก็หมายว่า
อ๋อเอาไปเลยไม่ต้องเอาถุง
ใช่ไม่ต้อง
เอาถุงให้พี่ดีกว่า ไปแล้วนะพี่ปาผม หนูสวยไหมตอบอีกที
สวยก็ได้
สวยก็ได้คำว่าก็ได้ก็น่าจะไม่สวยแล้วล่ะ ไปดีกว่า ไปกับพวกเรา เจอกัน กลับบ้านแล้ว จบไปแล้วครับกับ EP นี้ จำไว้ว่าถ้า EP ต่อไปอ่ะพวกมึงอ่ะ ต้องโดนหนักกว่ากู สวัสดีครับ